บ้านเลทะเลถังเขามีบุฟเฟ่ต์จัดเต็มไม่อั้นนาน 90 นาทีแล้วนะคะ ใครที่เป็นสายเนื้อสายซีฟู้ดต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ บ้านเลทะเลถัง ร้านอาหารบรรยากาศดีติดริมทะเล บอกได้เลยว่าบรรยากาศที่นี่คือดีมาก ตัวร้านกว้างขวาง มีทั้งโซนชั้นบนรับลมทะเล และโซนด้านล่างก็ติดแอร์เย็นฉ่ำนะคะ เหมาะสำหรับใครที่อยากมานั่งกินแบบชิลๆ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ เขามีให้เลือก 2 ราคานะคะ 299 กับ 399 ต่อหัวค่ะ วันนี้เราก็จัดบุฟเฟ่ต์สุดคุ้มราคา 399 ได้มา 2 เตา 2 แบบแบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากกินอะไรติ๊กในกระดาษนี้ได้เลยนะคะ ใครที่เป็นสายเนื้อนี่คือฟินมาก สายทะเลก็ไม่แพ้กันค่ะ เพราะซีฟู้ดเขาจัดเต็มสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึก หอยแมลงภู่ หอยแครง หอยนางรม เนื้อปลากะพง แล้วก็ยังมีปูนึ่งสดๆ ด้วยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีโซน Ready to Eat ยกเมนูขายดีจากร้านบ้านเลมาให้ทุกคนได้ลองกินกว่า 10 เมนูเลยค่ะ ที่เสิร์ฟกันแบบถ้วยต่อถ้วย จานต่อจาน full option มากๆ ลูกชิ้นปลา ปูอัด ไข่ไก่ เซตผักตะกร้าใหญ่แบบนี้ก็มีนะคะ น้ำรีฟิลฟรีเติมได้ไม่จำกัดอีกด้วย จุดเด่นของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือวิวฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นอ่าวปัตตานี วิวดีมากค่ะ นั่งกินไปชมวิวไป ใครที่เป็นสายเนื้อสายซีฟู้ดต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ ราคาดี บรรยากาศเลิศ อาหารสด คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ แนะนำให้มาลองเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงยาวไปจนถึง 3 ทุ่ม ใกล้ๆกับลานนกกระยาง ถนนแหลมนก จังหวัดปัตตานี แวะไปกันได้นะคะ